รู้สึกว่าคือคนแบบ ที่โรงพยาบาลจังหวัดอะก็คือเคสมันเยอะเคสมันเยอะแบบว่าเราช่วยชีวิตเขาบางทีเขาก็ไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อคุณหมอเคยแบบว่าไม่รอดไหมแบบว่าแบบ
ที่ช่วย ที่ช่วย ที่ช่วยกันอยู่เวรแบบว่าอยู่เวรอะไรเราก็เจาะบัตรแก๊สเจาะเลือดแบบเขาก็จะเป็นกรดอะไรเงี้ยมากขึ้นก็จะแบบว่าแบบเคสอู้เคสเยอะมากค่ะ อุบัติเหตุอะไรพวกเนี้ย
อืม
เยอะ
แล้วคุณหมอเคยอยู่ในห้อง ER ไหมคะ
อยู่ต้องอยู่ค่ะต้องอยู่ทุกคน
อืมน่ากลัวไหมอะคุณหมอแบบต้องเจาะตรงนั้นเลยต้องอะไรอย่างเงี้ย
ต้องอยู่เวร ต้องมีหมดแล้วแต่เคสเคสโดนแทงเคสอะไรเงี้ยมันก็จะมีหมดใส่ท่อช่วยหายใจ
อืม อืม
มาถ่ายครึ่งนึงอะค่ะอันนี้มันจะเป็นอะไรแหละถ่ายครึ่งหน้าค่ะถ่ายครึ่งหน้าครึ่งหนึ่ง อืม ไม่ต้องแล้วพลอยเอาที่สั่นออกได้เลย เออ ให้ใส่ที่กันสั่นดีกว่า
สนุกเลยค่ะ
ให้ใส่อันนั้นเป็นที่กันสั่น อ่า
ครบค่ะหมอ
เพราะอย่างเงี้ยมันสั่นแน่นอน
หมอ
มันสั่นแน่นอน
400แล้ว400กว่าแล้ว
อันนี้ขยับออกก่อน เสร็จหนึ่งอย่างพี่400 402ช็อตแล้วเสร็จหนึ่งอย่าง รอดไปหนึ่งอย่างแล้ว มันมีหนังที่เป็นชื่อ Grey Anatomy นะคะเป็นหนังคุณหมอหนังหมอ
เอ้ยดูดูดู
Grey Anatomy
ดูจนจบเลยค่ะแต่ตอนแรกๆมันก็สนุก
แต่ว่า
อันนี้ 400
ดีมันก็หมอดีอะค่ะหลังๆมันเริ่มแบบเป็นเรื่องแบบ
402 ช็อตนะคะ อันนี้
รักๆค่ะ
402ช็อตนะ เดี๋ยวหนูเคลียร์ช็อตแล้วก็จะเปลี่ยน
แต่มีคนบอกว่าอย่างเช่นแบบคือว่าเวลาเด็กไปหาหมอเด็กก็กลัวถ้าจะถามว่าเด็กอยากเป็นหมอไหมเด็กก็คงไม่อยากเป็นหมอ
ใช
<laughs> ให้เด็กไปทำทีละอย่างคือเด็กก็กลัวแล้วอ่ะ
่ คือแบบว่าไม่ต้องเป็นไม่อยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบไม่ได้อยู่ในหัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออไม่มีใคร love หรอกนี่หมอก็ไม่รู้จะมาเป็นเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ว่ามันแบบ ตอนแรกไม่ได้คิดจะเรียนวิทย์คณิตด้วยชอบภาษา
อ๋อ
แต่ว่าตอนนั้นที่โรงเรียนแบบว่า อยากเรียนตอนแรกอยากเรียนเตรียมอยากเรียนสายภาษาอารมณ์นั้นอะ
แล้วทำไมถึงเรียนหมออะคะ
บาทที่เรียนเพราะว่าตอนปีนั้นน่ะก็คือว่าที่เศรษฐกิจช่วงปี40นะคะแล้ว ต้องไม่ได้ไปเรียนแบบไม่คือถ้าไปสอบเตรียมแล้วก็เดี๋ยวไม่มีตังค่าเทอมนู่นนี่นั่น
เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะ
ก็เลย ก็เลยเรียนอยู่ที่บ้าน
ข้างหลัง
แต่ที่บ้านสายศิลป์น่ะมีแต่เด็กที่ไม่เรียนเรียนกันเด็กที่ไม่ค่อยเรียนหนังสือเรียนกัน ก็เลยเรียนสายวิทย์คณิต แต่ว่าชอบภาษาอังกฤษ
อืม
ชอบอะไรพวกนี้ เรียนตั้งแต่ป.5 ที่ไม่รู้ภาษาจนแบบ
ที่นอนได้เลย
จนเก่งแบบภาษาเป็นที่หนึ่งเนี้ยสอบที่หนึ่ง
โอเค
ถ้าผ้านี้มันจะหลบใช่เอาออกก่อนก็ได้นะ หรือเอาผ้าใหม่หยิบผ้าสีดำผืนนั้นมาให้หน่อยค่ะสลับกับอันนี้จะได้เอาออกไปทั้งยวงเลย
ขอหัว
ถือนี้ไปก่อนแล้วก็อันนี้ไปทั้งยวงเลย
มดขอบอกรู้เลย
อันนี้หัวใหม่นะคะ อันนี้นะคะ
เท้า เอาใหม่ถุงเท้าหมอ
อันนี้
อืม เดี๋ยวมันถอด
เอามาถือนี้ให้หน่อยเดี๋ยวเขาจะใส่หัวอ่ะ
เปิดไปสามคนเปิดอันนี้เลยก็ได้เสียบปลั๊กเครื่องเลยก็ได้
ใส่กล่องมาเลย
มันจะหลุดไหมเนี่ย
ขึ้นไหม
มันไม่น่าอยู่
มันดูเหมือนระบม
มันรู้สึกชาแบบหนักปากไหมมันชา
อันนี้เดี๋ยวพี่ดูนะคะ อันนี้900ช็อตนะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเวลาทำเขาจะขึ้นมาเต็มตรงนี้เป็น 900ค่ะพอครบ900เขาจะ
อะไร ฉันกดโดนอะไร
เราก็จะใช้
ตัด
กดไปโดนอะไรวะ
โยค่ะตอนนั้น
กดโดนอะไร
เขาก็จะตัดอัตโนมัติ
นี่ no filter
โอเค
แล้วไงต้องถอดอ่ะ
ใช่ค่ะเชื่อมแล้วค่ะ
อืม
ขยับไปขยับมาก็หลุด
เดี๋ยวนะ โอเค
โอเคเอาผ้านั้นมาสลับกับผ้าเมื่อกี้ค่ะ
จ้ะ
อืมมา
มันเสียบไม่ได้ใช่ไหมถ้าไม่แกะออกใช่ไหม
หมอทำคอก่อนเลยไหม หมอคะหมอจะทำคอก่อนเลยไหม
มันจะร่วงเอามัน
จะได้เช็ดคอหรือว่ายังเอาหน้าผากก่อนเนาะ
หน้าผากก่อนพี่หน้าผากแกะออกไปแล้วหน้าผากก่อน
หนูกลัวมันร่วงเฉยๆมัน
ซึ่งแบบ มันจะลื่นใช่ไหม
หนูกลัวมันเดี๋ยวมันจะเด้งออกไง ถอดดีกว่า
ยังไม่ ใช่ เดี๋ยวก่อน
กลับบ้านดิ
อืมทำเสร็จนี้ห้ามทำอะไรนะคะข้อห้ามหลังจากทำเสร็จ
ไม่
ห้ามว่ายน้ำ
โอเค
ข้อห้ามถ้า
เดี๋ยวอันนี้ต้องสลับด้าน
ตัวเนี้ยไม่มีข้อห้ามอะไรเลยค่ะ แต่ว่ามันจะมีข้อห้ามอันนั้นอย่าง
ด้านนี้
อะไร
เดียวค่ะไอตัวโบท็อกถ้าโบท็อกมดคนมด
ห้ามนวดใช่ไหมคะห้ามนวดห้าม
ใช่ค่ะ2 สัปดาห์แต่ถ้าทำอัลตราซาวด์กับ Thermage นี่ไม่มีข้อห้ามอะไรเลยค่ะ
อืม
แต่งหน้าทำนู่นทำนี่ทรีทเมนต์อะไรพวกนี้ได้ตามปกติเลย
ถ้าโมแบบนี้ไม่ทำค่ะ
อืม ได้ละ
แต่ถ้าลง
อย่าเห็นเครื่องเดิน
ว่ายน้ำได้
ได้ได้
ไปนู่น
ได้ปกติ
ถ้าจะปรับก็เดี๋ยวดูเห็นเครื่องเอาลงต่ำก่อน
เออบอกไปด้วย
จับต่ำลงก่อนเออหลบ
นี่แหละอย่างนี้แหละกูจะ
เอาไปหลัง
จ้ะ
ไฟสอง
เดี๋ยว
อืม
ไปหลายดวงเลย
อืมใช้ได้
เราจะเอา
สว่างพอไหมแมว
ว่าง
เราขอตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวมดก็ต้องถึงอีกเครื่องหนึ่งอยู่ดี
ก็ตา
คะ
อืม
พี่รู้ตุ๊กตา
อืม
ตุ๊กตา
เสือกอยู่นัด นัดมาส่งที่บ้าน
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วมีคนอยู่บ้านปะล่ะลูกอยู่ปะ
ลูกรออ
อ๋อก็บอกเขาโยนไว้หน้าบ้านก่อน
เขาไม่รู้จักบ้าน
อ๋อ
พระบอกว่าอยู่บ้านคุณสบายอยู่ตรงต้นมาหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
หนูบอกว่าเดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวรอหน้าบ้าน
เออเออ อันนี้ไม่นานหรอกแป๊บเดียว
เอาพี่มด
บ้าน
หมอรอหมอก่อน
ไม่เห็นเครื่อง
รอหมอไปหมอไปยิงนู่นก่อน
อันนั้นเอาไว้นั่นก่อนเพราะว่าเราเริ่มแล้ว
มันถือเมื่อยอ่ะมันวางก่อนก็ได้หมอน
กี่เมตรอะ
อันนี้ไลฟ์อยู่
นะ
อันนี้ไลฟ์อยู่ เสียงมัน ทำไปสองอันก็ได้ นาน นาน เปิดอันนี้ไว้ก่อน